บอกรหัสตู้เซฟมา
บอกมาดีๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
บอกมา
เจ็ดหนึ่ง
เร็ว
สองหกสามศูนย์
ยิ้มอะไรของเธอ
ฟ้า อารามดัง
หืม
เอาไงดีฟ้า
ไม่ต้องกลัวกว่าตำรวจจะมาแล้วก็รื้อของมีค่าไปหมดแล้ว
สิ่งที่แกต้องกลัวไม่ใช่ตำรวจ <laughs> คิดเหรอว่าจะหนีฉันพ้น
ข้างบน เจ้าของบ้านอยู่ข้างบน
ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย
คุณ ผมมาช่วยแล้ว ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคุณเด็ดขาด
นี่นาย เป็นห่วงฉันด้วยเหรอเนี่ย
ผม จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคุณ เด็ดขาด
หน้าตาดีแถมยังใจดีอีก ไหน ขอลองฟังเสียงหัวใจหน่อยสิ ใจเย็นๆโจรมันหนีไปหมดแล้ว
คุณคือ
ฉันเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
แล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ฉัน อยากให้คุณอยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม เผื่อโจรมันกลับมา คุณจะได้ช่วยปกป้องฉันไง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะต้องหาหลักฐาน หาลายนิ้วมือก่อนถึงจะกลับได้
จริงนะ
ครับ
แล้วตัวเองจะตรวจลายนิ้วมือตรงไหนก่อนเหรอ ตรง หัวใจเขาป่ะ
ตรงหน้าต่างก่อนละกันครับ
นาย เป็นอะไรอ่ะ นาย เออนาย นายเป็นอะไรอ่ะ นาย
<laughs> น้ำทุกขวดที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันใส่ยาไว้หมดแล้ว
แกคิดว่าน้ำแก้วนี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ
เปล่า ทำอะไรแกไม่ได้ แต่ฉันตั้งใจใส่ให้ตำรวจกิน เพราะตำรวจเขาไม่กลัวสิ่งนี้
คุณ อย่าทำร้ายเขา
ไป
ฟ้า ไปเถอะ กวาดให้หมดบ้านเลย
อืม ไป
กัดผม
ไม่ ฉันทำไม่ได้
มัน ไม่มีทางเลือก เราจะไม่รอดทั้งคู่ กัดเร็ว
แต่ คุณจะไม่มีทาง กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ ออกไป
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรกพบฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมา อย่าปล่อยฉันต้องเพ้อแบบนี้